มีภาพจากวงจรปิดนะครับโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปเตือนภัยในกลุ่มอุดรมีดันนะครับหลังบอกว่ามีคนร้ายเดินมาขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สีน้ำตาลทะเบียนกทม ของแฟนหนุ่มจอดเสียบกุญแจคาไว้ที่หน้าบ้านแถวแถวตำบลหมูม่นอำเภอเมืองอุดรนะครับช่วงประมาณบ่ายสามโมงของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาโดยกล้องวงจรปิดเนี่ยท่านผู้ชมครับที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยโอ้โหเดินวนดูก่อนนะครับปั๊บปั๊บนี่เอาให้ละเอียดเอาให้ละเอียดมองเห็นว่ากุญแจเสียบคาไว้ก็เดินส่องที่ประตูรั้วดูว่ามีคนอยู่ในบ้านหรือไม่ก่อนที่จะขึ้นรถหยิบหมวกกันน็อกมาใส่แม่กลัวตำรวจจับนะครับเลยหยิบหมวกกันน็อกมาใส่แล้วก็สตาร์ทเครื่องหลบหนีไปทางเทศบาลเมืองหนองสำโรงครับ ต่อมานะครับผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังหน้าบ้านจุดเกิดเหตุดังกล่าวพบกับนายอภิวัฒน์นะครับ อยู่ที่เป็นชาวอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าตนทำงานเป็นช่างเช็คเครื่องเช็คช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับของบริษัทมีชื่อแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรธานีก่อนเกิดเหตุตนมารับทำความสะอาดบ้านให้คนที่รู้จักกันเพราะเป็นวันหยุดแล้วก็จอดรถจักรยานยนต์เสียบกุญแจคาไว้ที่รถเนื่องจากนำรถเข้าไปจอดในบ้านไม่ได้เพราะต้องใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงล้างทำความสะอาดพื้นหน้าบ้านและรอบบริเวณโดยอยู่ห่างจากรถไม่เกินสิบเมตรนะครับกระทั่งช่วงประมาณบ่ายสามโมงงานก็กำลังจะเสร็จตนก็เดินไปดูระดับน้ำในแท้งน้ำข้างบ้านใช้เวลา ยี่สิบ วินาทีกลับออกมาหายครับรถจักรยานยนต์แม่ สอบถามละแวกนั้นก็บอกว่าไม่มีใครทันสังเกตเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นเหมือนท่านผู้ชมเห็นในภาพนะครับว่ามีคนร้ายมาขโมยไปทางนี้แจ้งความไว้แล้วนะครับก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นช่วยติดตามหาคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายและอยากได้รถจักรยานยนต์คืนครับ
เรื่อยๆ
อืม
แล้วเดินผ่านมาแล้วมองมาเห็นกุญแจรถพอดีแล้วเดินกลับมาขโมยเพราะว่าผมก็ไปสอบถามเยอะแล้ว
รู้จักพอรู้จัก
แถวร้านค้าร้านอะไรผมก็ไปถามแล้ว
อืม
ก็ไม่ค่อยคนก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าครับไม่ค่อยรู้จัก
พอมันขโมยไปแล้วมันก็ขี่ไปทางเทศบาลฮะ
ใช่ครับไปทางเทศบาลหนองสำโรง
อืมสำนักงานเทศบาลเนาะ
ครับผม
เหตุการณ์มันเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ยี่สิบสามครับ
อืม
เวลา บ่ายสามโมงหนึ่งนาทีครับ
ครับ เรามาทำอะไรที่บ้านหลังนี้ครับ
ผมมาทำงานรับจ็อบครับล้างพื้นให้ให้บ้านหลังนี้ครับผมจอดรถจักรยานยนต์ไว้ตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วผมก็ทำงานอยู่ตรงนี้แหละครับตรงหน้าบ้าน
ครับ
ที่หน้าบ้านนี้ตรงนี้เลยแล้วครับตามคลิปเลยแล้วผมก็ไปดูเช็คเช็คระดับน้ำครับ
อืม
หันประมาณยี่สิบวิครับ
อืม
ที่โจรโจรมันมาขโมยมอเตอร์ไซค์ผมไป